อ๋อฮะครับ ผมนิรุตติสุทธินนท์นะครับ
ค่ะ
ประธานอนุกรรมการด้านจัดหางานและพัฒนาฝีมือแรงงาน กรรมาธิการการวุฒิสภาครับ
กับผมชินโชติแสงสังนะครับรองประธานกรรมาธิการการแรงงาน วุฒิสภาคนที่3แล้วก็ประธานคณะกรรมาธิการการแรงงานด้านประกันสังคมครับ
ครับผมพันตำรวจโทสุริยา บาราสันรองประธานกรรมาธิการแรงงานวุฒิสภาคนที่2แล้วก็เป็นประธานอนุกรรมาธิการ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครับ
พี่สลีเชิญ
ครับผม อารียิ่งคำครับกรรมาธิการแรงงานครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวจารุณี รัศปานีค่ะ โฆษกกรรมาธิการแรงงาน
ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนงรักก้านเขียวค่ะกรรมาธิการ
ท่านคะ ในงานในหัวข้อสัมมนาในวันนี้ความสำคัญอะไรยังไงบ้างคะท่าน
เชิญ
ครับก็วันนี้เป็นการจัดสัมมนาร่วมกันนะครับของ กรรมาธิการการแรงงานวุฒิสภา โดยมีท่านวิรัต ลักษณ์พันธ์เป็นประธานคณะกรรมาธิการแต่เบิร์วันนี้ท่านติดรับเสด็จนะครับติดภารกิจก็ได้มอบหมายให้คณะกรรมาธิการการแรงงานของ
ค่ะ
คณะนะครับมาร่วมจัดสัมมนากับสมาชิก วุฒิสภาในส่วนของกรรมาธิการการแรงงานแล้วก็กรรมาธิการการแรงงานของสภาผู้แทนราษฎร สาระสำคัญแล้วก็ หัวข้อหลักก็คือเรื่องกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง ซึ่งกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างเดิมเนี่ยมีอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่เป็นคนละกองกับที่เราจัดสัมมนาในวันนี้สาระสำคัญของวันนี้คือเรื่องกองทุนเงินค่าชดเชย
ค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นอีกกองหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาใช่ไหมคะ
เป็นอีกกองที่กำลังจะเกิดขึ้นในพรบคุ้มครองแรงงาน
ค่ะ
2541 ขอเรียนย้ำอีกครั้งว่าเป็นอีกกองหนึ่งไม่ใช่กองที่มีอยู่แล้ว
อืม ค่ะ แต่กองมีอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นอีกกองใหม่ที่เป็นนโยบายที่กำลังจะเกิดขึ้นถูกไหม
ที่กำลังจะเกิดขึ้นก็ต้องให้ เครดิตกับท่านอดีตรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานท่านพิพัฒน์รัชกิจปราการนะครับท่านได้ให้ความสำคัญแล้วท่านจริงจังในเรื่องกองทุนเงินค่าชดเชยนี้มาก
ค่ะ
สาระสำคัญมันก็คือว่า วันนี้ปัญหาแรงงานที่เกิดขึ้นมากมายเนี่ย มีการประท้วงสไตล์นัดหยุดงานที่นั่นที่นี่อะไรต่างเนี่ย มาจากที่นายจ้าง ลดคนงานนายจ้างเลิกกิจการนายจ้างปิดกิจการแล้วไม่มีเงินจ่ายค่าชดเชย
ค่ะ
เราจึงเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยตั้งกองทุน โดยกองทุนนี้ จัดเก็บมาจากเงินของผู้ประกอบการเพราะเงินค่าชดเชยเป็นเงินของผู้ประกอบการอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่แทนที่จะ เอาไปจ่ายกันวันที่ถูกเลิกจ้าง เก็บไปตั้งแต่ตอนนี้เลย วันที่ถูกเลิกจ้างก็ไม่มีปัญหาเพราะเงินอยู่ในกองทุนอยู่แล้ว
ค่ะ
โดยให้กระทรวงแรงงานเป็นคนจัดเก็บ ส่วนจะจัดเก็บเท่าไหร่ยังไงเนี่ยก็ต้องออกเป็น ข้อกำหนดอีกทีว่าจัดเก็บกี่บาทเดือนละกี่บาท ลูกจ้างกี่คนจัดเก็บเท่าไหร่ยังไงเป็นอีกกรณีหนึ่งแต่ขอให้กองทุนนี้ เป็นปฐมฤกษ์ในการเริ่มต้นก่อนครับ
ค่ะแปลว่าที่ผ่านมาลูกจ้างหรือ เจ้านายที่มีการเลิกจ้างของแรงงานนะมีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายเยอะพอสมควรใช่ไหมถึงทำให้ปัญหาเหล่านี้กลายมาเกิดเป็นนโยบายหรือเป็นโครงการอันนี้ขึ้นมา
ในศาลแรงงานเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นศาลภาคหรือศาลแรงงานกลางเนี่ย
ค่ะ
สังคมจะเห็นได้เลยว่าคดีส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคดีเรื่อง นายจ้างไม่จ่ายเงินค่าชดเชย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ามีกองทุนนี้เนี่ย คดีเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้น นะครับเพราะ การจ้างงานกับการเลิกจ้างเป็นของคู่กันไม่วันใดวันหนึ่งสุดท้ายก็ต้องเกษียณแต่ว่าถ้าคุณมีกองทุนนี้ไว้เนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรเลิกก็เลิกนะครับทุกวันนี้ที่คดีในศาลมากมายก็เพราะเหตุว่านายจ้างไม่จ่ายเงินค่าชดเชยนะครับ
ค่ะ ถือว่าเป็นข่าวดีให้สำหรับแรงงานได้มีกองทุนสำรองชีพในอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นถูกต้องไหมคะท่าน
ก็ หวังอย่างนั้นก็ว่ารัฐบาลใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นวันนี้พรุ่งนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากจะให้ความสำคัญกับกองทุนเงินค่าชดเชยตัวนี้ด้วยจะลดปัญหาสังคมไปได้เยอะเลยครับลูกจ้างนายจ้างจะทำงานกันอย่างมีความสุขไม่ต้องมาหวาดผวาว่าเอ้ยเมื่อไหร่เขาเลิกจ้างแล้วเราจะมีเงินค่าชดเชยไหมไม่ต้องคิดประเด็นนี้เลย
ค่ะก็ถือว่าเป็นข้อดีทั้งสองฝ่าย
ถูกต้องครับ
ทั้งนายจ้างด้วยแล้วก็ลูกจ้างด้วย
และก็ลูกจ้างด้วยแต่เงินนี้เก็บจัดเก็บจากนายจ้างฝ่ายเดียวนะครับแต่ว่ากระทรวงแรงงานเป็นคนเก็บ
ค่ะ อืม มีท่านไหนจะเสริมไหมคะในโครงการนี้
ครับ ก็ คืออย่างนี้ฮะจริงๆกองทุนส่วนนี้เนี่ยที่กำลังจะเข้ามาแก้ปัญหานะครับเรื่องของที่ลูกจ้าง
ค่ะ
โดนลอยแพ นะครับซึ่งนับวันเนี่ยจะมีปัญหามากขึ้นที่หลังจากที่โดนลอยแพแล้วกิจการปิดกิจการแล้วแต่ลูกจ้างไม่รับเงินชดเชยอะไรเลย
ค่ะ
นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นที่มาของวันนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะทำยังไงให้ลูกจ้างเนี่ยได้มีโอกาสได้รับเงินชดเชยนะครับแล้วก็มีเงินออมด้วยในขณะเดียวกันในขณะที่ทำงานถูกไหมครับ
ค่ะ
ประเด็นหลักๆมี2เรื่องอ่ะก็คือ1ก็คือเรื่องต้องการที่จะให้ แรงงานเรานี่นะฮะมีเงินชดเชยแล้วก็มีเงินสำรองนะครับมีเงินออมให้กับตัวเองนะหลังจากเกษียณหรือเลิกจ้าง
ค่ะ
ส่วนที่2เนี่ยก็คือทางในส่วนของ นายจ้างเองก็ควรที่จะต้องมีเงินสำรองตรงนี้ไว้นะครับเพื่อจะชดเชยกับลูกจ้างตามสมควรนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องระยะเวลาการทำงานนะครับสัดส่วนก็ว่ากันไปนะครับคือไม่ใช่เขาทำงานมา10ปี20ปี50ปีจนเกษียณ60ปีแต่กลับกลายเป็นว่าพอโดนเลิกจ้างโดนลอยแพบาทนึงก็ไม่มีฮะ
ค่ะ อืม
ไอ้อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับซึ่งผมมองว่ากองทุนส่วนนี้เนี่ยมันเป็นการสร้างความมั่นคงให้กับมนุษย์
ค่ะ
สร้างความมั่นคงให้กับแรงงาน เพราะโลกเราวันนี้นะครับเราต้องเจอความท้าทายอีก 3 เรื่อง
ค่ะ
หลักๆ1เนี่ยครับคือเรื่อง AI ที่จะเข้ามาแทนเรื่องของคนนะครับ2ในเรื่องการเข้าสังคมผู้สูงอายุ3เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของอัตราการเกิดของประชากรทั่วโลกมันน้อยลง เพราะฉะนั้นการเคลื่อนแรงงานนะการเลิกจ้างนะ AI ที่จะเข้ามาแทนที่การทำงานของคนเนี่ยมันจะมีปัญหาอย่างมาก เพราะฉะนั้นกองทุนนี้ถือเป็นกองทุนที่ดีมาก และผมอยากจะให้มีนะฮะท่านชินโชติพยายามขับเคลื่อนอย่างเต็มที่
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าถ้าโครงการนี้เกิดขึ้นและสำเร็จ ผมคิดว่าอนาคตของแรงงานไทยจะมีความมั่นคงและยั่งยืนมากยิ่งขึ้นครับ และจะเป็นกำลังใจครับพี่น้องทุกคนทั่วประเทศ
ค่ะ
ครับผม
ถ้าในมุมมองของนายจ้างกันบ้างเพราะถ้าเกิดนายจ้างเขามองว่าเขาต้องออมแล้วก็เป็นอะไรเงี้ยคือเขาจะได้ผลประโยชน์ยังไงใน
ครับ เข้าใจประเด็นนี้เนี่ยผมคิดไว้แล้วนะฮะแล้วก็อยากจะคุยกับท่านชินโชติแล้วก็คุยกับทางกรรมาธิการสสด้วย
ค่ะ อ่า
คือแน่นอนครับว่าธุรกิจทุกวันนี้มีการแข่งขันสูงนะฮะเพราะนั้นเนี่ยการที่ให้นายจ้างต้องเสียเงินนะครับเป็นเงินออมในแต่ละเดือนแต่เดือนให้กับลูกจ้างในแต่
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดเป็นพันเป็นหมื่นคนเนี่ยผมก็เดือนเป็น10 ล้านบาท
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงรัฐบาลต้องเข้ามาช่วย subsidize ครับในเรื่องของเสียภาษีนะครับถ้ากองทุนตรงนี้เติบโตขึ้น1
ค่ะ
ล้านบาทควร subsidize เขาเท่าไหร่นะฮะเสียภาษีน้อยลงเท่านั้นนะครับ10 ล้านบาท20 ล้านบาทเป็น step ขั้นตอนไปเลยนะครับและจะทำให้นายจ้างมีกำลังใจและเอาเงินส่วนนั้นนะครับที่เสียไปเนี่ยมาจ่ายชดเชยลูกจ้างแทนในทางอ้อมครับผม
ค่ะถือว่าร่วมกับรัฐด้วย
ถูกต้องครับไม่งั้นเนี่ยสังคมก็อยู่ไม่ได้นายจ้างเจ๊งลูกจ้างก็มีงานทำเหมือนกันเพราะฉะนั้นรัฐบาลนะฮะต้องมีสัดส่วนต้อง
ค่ะ
เป็นตัวตั้งตัวตีที่สำคัญในการที่จะกระจายความยุติธรรมให้กับทุกคนในสังคมสังคมถึงจะอยู่ได้ครับ
ค่ะ
ซึ่งท่านพิพัฒน์ รัชกิจปราการท่าน เน้นเรื่องนี้มากนะครับ
อีกกรรมาธิการ การแรงงานเราเนี่ย
ค่ะ
จะมีอนุอีกคณะหนึ่งเขาเรียกว่าอนุคุ้มครองแรงงาน อนุเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพเกี่ยวกับเรื่องนี้
ค่ะ
กองทุนเงินค่าชดเชยเนี่ย ถ้าว่ากันด้วยสังกัดเนี่ยจะสังกัดของ กรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานก็จะภายใต้การดูแลของอนุกรรมาธิการ คุ้มครองแรงงานผมอยากให้ท่านประธานอนุนะครับท่านสุริยาบาลสันได้กล่าวอะไรตรงนี้สักเล็กน้อยครับ
ค่ะ
ครับก็เกี่ยวกับเรื่องนี้มันก็จะตรงชื่ออยู่แล้วเพราะชื่อสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
ค่ะ
ซึ่งจะต้องครอบคลุมว่าเมื่อมีการเลิกจ้างด้วยเหตุใด จะต้องมีการคุ้มครองแรงงานจะต้องมีสวัสดิการและ คุ้มครองแรงงานซึ่ง ยุคนี้นะ แรงงานเมื่อถูกเลิกจ้าง สวัสดิการอยู่ตรงไหน
ค่ะ
การได้รับความคุ้มครองอยู่ตรงไหนยังหาไม่เจอตอนนี้เราก็เลย มาหาเพื่อให้ครอบคลุมว่าแรงงานที่จะถูกเลิกจ้างหรือจะเกษียณด้วยเหตุใด ก็จะมีการคุ้มครองแรงงานก็จะมีสวัสดิการให้กับทุกคนครับ
ค่ะหมายถึงกองทุนนี้ด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะมีท่านอยากจะผลักดันอะไรคะที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยในอนาคตเกี่ยวกับโครงการนี้ด้วยค่ะ
ผลักดันเรื่องนี้ให้ผ่านก่อน
ค่ะคิดว่าแรงงานตอนนี้ที่ดูอยู่ก็น่าจะแบบว่ามี
นะครับ ครับผม
ใช่ใช่
กำลังใจที่จะแบบ
ครับ
ถูกแล้วถูกแล้ว
เมื่ อเรื่องนี้ผ่านเรื่องอื่นก็จะตามมา
ค่ะ
เพราะว่าเรื่องนี้ทางท่าน ชินโชติท่านก็ผลักดันมานานมากนะครับนานมากจนกระทั่ง
ค่ะ
คงจะเป็นครั้งแรกมั้งที่ว่าประธานสหภาพแรงงานได้มาเป็นสวนะครับก็เลยทำให้มีคนเห็นความสำคัญเกี่ยวเรื่องนี้ครับครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ท่านคะอยากสอบถามค่ะว่าเรื่องกองทุนประกันลูกจ้างเนี่ยนะคะจะผลักดันให้เป็นรูปธรรมได้จริงๆได้ชัดเจนแล้วออกมาใช้ได้ช่วงไหนคะ
ครับต้องให้ท่าน
ครับ ตรงนี้เรามีพรบ41อยู่แล้ว นะครับพรบคุ้มครองแรงงาน2541อยู่แล้ว
ค่ะ
เรื่องกองทุนประกันความเสี่ยงเนี่ย จะต้องอยู่ในพรบ41นี้เอาง่ายๆคือต้องเพิ่มพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานเข้าไป ไม่ว่าจะจัดเก็บโดยให้ประกันสังคมเก็บโดยกองทุนทดแทนหรือกรมสวัสดิ์จะเก็บเองก็แล้วแต่ต้องแก้กฎหมายแน่นอนนะครับก็ต้องอาศัยทั้ง
ค่ะ
สองสภา
อืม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 
ใน ระบบรัฐสภานะครับต้องเป็นกฎหมายอยู่ๆไปจัดเก็บเองไม่ได้ครับ
อืม ใช่
คิดว่าในปีนี้ทันไหมคะท่าน
ต้องถามรัฐมนตรีคนใหม่ครับ โอเคนะครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับขอบคุ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ณครับ
ครับถามได้ดีมากถามได้ดีมากเข้าประเด็น
ค่ะเดี๋ยว ไปสักครู่นะ